วันนี้ป้าแบมมากิน ร้าน ก๋วยเตี๋ยว วัวทองอยู่ตรง สะพานนวรัตน์นะคะ Now Open เปิดให้บริการ สิบโมงถึง เก้าโมง เราไปดูกันนะคะ อดเลยละขายไม่ได้หรอ จะมีไม่ได้หรอ
กำลังทำอยู่แล้วก็อันตอนเปิดร้านมันเหลือน้อยค่ะก็ทำไปขายไปแล้วมันหมดไปละ
แก อ่า แก เออ เอาเนื้อน่องลาย ราคาเจ็ดสิบนะอยาก
อ๋อถ้าเจ็ดสิบแบบมีน่องค่ะเจ็ดสิบจะมีแค่สามกับสี่อย่างนี่มาเดียวอันนี้หมดก็จะเหลือแค่สาม
เหลือเนื้อหมักสะใบายนางลูกชิ้นเนื้อ
เจ้า
อ๋อ ถ้าน่องลายเท่าไหร่
ถ้าน่องลายมันจะอยู่ในราคานี้
หนึ่งร้อยเหรอ
เจ้า
โอเค จัดมา เอาน่องลาย ลิ้น
เจ้า
เอ็น น่องลายลิ้นเอ็น สะใบายนาง จ้ะหนึ่งร้อยเนาะ
แบบน้ำไหมก็ค่ะ
น้ำมีอย่างห้องลูก
เอาแบบน้ำก็ว่าแบบแห้ง
ป้าเอาแห้งป้าเอาแห้งแล้วขอน้ำซุป
ถ้าแห้งเอาเผ็ดหรือไม่เผ็ด
อ๋อปรุงรสให้เลยเหรอเราไม่ได้มาปรุงเองเหรอ
มันจะเป็นซอสซอสเผ็ดกับซอสแบบเผ็ดค่ะ
ถ้าป้ามาปรุงเองได้ไหมเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งธรรมดา
เอาแบบบะเผ็ดบะเผ็ดแล้วก็เอามาปรุงได้
อ่าอ่าอ่าหนูไม่ต้องปรุงรสให้ป้า
เส้นเนี่ยค่ะ
นะคะ เส้นมีมี เส้นหมี่ขาว หมี่ขาว หมี่ขาวแห้ง
จ้ะ
จ้ะ อ๋อแล้วมี
แห้งไม่เผ็ด
จ้ะแล้วเดี๋ยวป้ามาปรุงรสเอง จ้ะโอเค น้ำมีน้ำอะไรมั่ง เอา มะพร้าวปั่นนมสดใส่นมสดด้วยได้ไหม
ก็ไม่ได้ใส่ค่ะเป็นมะพร้าวปั่น
คะ มะพร้าวปั่นเฉยๆอืม มะพร้าวปั่นเฉยๆน้ำส้มปั่นดีกว่า น้ำส้มปั่นโอเค จะกายมาตลอดป้าก็ ไม่ได้แวะเข้ามานึกว่าบะหมี่ที่จอดรถ มีอยู่นะ
แต่ถ้าเป็นรถยนต์ก็จะได้บัตรคัน
กว้าง ตั้งใน ตั้งในก็กว้างอยู่เนาะลากเอาไปจอดตั้งหลังลากเอาเลาะมาตรงนี้ได้หรอ
ต้องหลับ
ตั้งหลังไม่มีหรอ ไม่ได้มันก็มีแค่นี้ใช่ไหมพื้นที่อ๋อโอเคจ้ะ
ถ้ารถยนต์จะจอดได้ประมาณสองสามสี่สี่คัน
งั้นเอา
ถ้ารถนั่งเกินจอดมาตรงนี้ได้สักสักคันประมาณ
อ๋อ ห้าหกคันจ้ะขอบคุณค่ะน้องจ้ะ ได้มานะคะร้านวัวทอง มีอาหารตามสั่งเมนูหมูกรอบสุดเด็ด อ่า แปดสิบ ไข่ดาวร้อยยี่สิบนะคะ ข้าวกะเพรา เมนูเขาห้องนี้จะเป็นห้องแอร์นะคะ เปิดประตูมาก็จะเป็นห้องแอร์ ด้านนั้นจะไม่มีห้องแอร์นะคะ ด้านนั้นจะไม่มีห้องแอร์ แอร์ไม่ดี ก็จะอยู่ปริมาณนี้นะคะ ก็บรรยากาศดีนะคะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูนะคะว่า รสชาติเป็นยังไง เพราะว่าเขาจะมีการปรุงรสให้ เผ็ดก็ไม่เผ็ด แต่ ป้าแบมเอาแบบแห้งแล้วก็มาปรุงรสเองนะคะ ก็ตอนนี้ก็ก็มีลูกค้าอยู่นะคะ เราก็จะทำ นะคะ มีแอร์นะคะ มีแอร์อยู่ ข้างนอกก็จะมีร้านอาหารตามสั่ง นะคะ นี่ก็จะเป็น เมนูวันนี้นะคะ ก็จะมี อันนี้ก็จะเป็น เอ็น ก็จะเป็นเอ็นนะคะ เอ็น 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 แล้วก็นี่จะเป็น ลิ้น มีลิ้นนะคะ มีลิ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสไลด์หน้านะคะ ทำการ เป็นแห้งแบบแห้งนะคะ แล้วก็จะเป็น เนื้อน่องลายนะคะ เนื้อน่องลาย นะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำซุปนะคะ ชิมน้ำซุปกันนะคะว่า รสชาติเป็นอย่างไร อืม อืม โอเค รสชาติน้ำก็จะออกหวาน น้ำต้มเนื้อ หอม ไม่เปรี้ยว อร่อยค่ะ โอเคค่ะ นี่อร่อยมากเลยนะคะ แวะมานะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ น้ำซุปร้อนกลมกล่อม อร่อย โอเค ห้องตรงนั้นจะเป็นห้องครัวนะคะ ตรงนั้นข้างนอก ให้ดูนะคะ นั่นคือห้องครัวที่เขาทำอาหารนะคะ จากห้องครัวมาก็จะเป็น ห้องแอร์ นะคะ นี่ก็จะเป็น ชิม ชิม สดๆนะคะ นี่ก็จะเป็น ลิ้น อืม โอเค ลิ้นอร่อย ไม่มีกลิ่น อร่อยมาก ตรงนี้ก็จะเป็นเอ็นแก้ว มาชิมดูนะคะ เอ็นแก้วเป็นยังไง นุ่มละลายในปาก อร่อยมาก มาชิมตัวหนึ่งนะคะ จะเป็นเนื้อน่องลาย เนื้อน่องลาย อร่อย เอ็นแก้วอร่อยมาก ละลายในปากนะคะ หอม อืม อร่อยค่ะ นี่ก็จะเป็นน้องกาแฟ ขอบคุณค่ะ นี่เป็น น้ำส้มนะคะ แก้วละสี่สิบบาท อร่อยมากเลย ชิมดู น้ำส้มจืด น้ำส้มยังไม่ผ่านนะคะ จืดไป ไม่หอมส้ม เรากินกันต่อนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าแบมทัวร์กินเที่ยว ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตาม มาดูคลิปหน้าป้าแบมจะไปไหนต่อนะคะ พากินอะไรต่อนะคะ